อยู่ด้วยความสงบ มันก็เย็น มันอยู่ด้วยความไม่สงบ มันก็เดือดร้อน ตาก็เป็นไฟ หูก็เป็นไฟ จมูกลิ้นกายใจก็เป็นไฟ เป็นไฟด้วยกันทั้งหมด ไฟไหม้เจ้าของแล้วยังค่อยไหม้คนอื่น เพราะเหตุว่า ไฟไหม้ไม้แห้งไม้สด ไหม้แห้งทั้งปวงหมดมันไหม้ซะก่อนแล้วมันยังค่อยลามลุกลามไปไหม้ไหม้สด ชั้นใดก็ชั้นนั้น มันต้องไหม้ตัวของเราเสียก่อน ให้เห็นโทษ ถ้าหากไม่เห็นโทษ มันก็ไม่มีเวลา ระงับสงบได้ ในใจของเราไปมุ่ง เพ่ง แต่เห็นโทษคนอื่น ไม่เห็นโทษตัวเอง เมื่อเลยเป็น ไฟ เผาผลาญ ซึ่งกันและกัน ท่านว่าตาเป็นไฟ ถ้าหากว่าเห็นโทษ เกิดขึ้นที่ใจของเราแล้ว ว่า ไฟมันเกิดขึ้นที่นี้ คนอื่น ของใครก็ของมัน คนอื่นก็หมดเรื่องไป ระงับตัวเองแล้วก็แล้วไป ลาสกินาโทสกินาโมหกินา พระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่าราคะ โทสะโมหะ เป็นไฟ ร้อนตั้งแต่ต้นที่แรก ราคะโทสะโมหะมันเกิด ร้อนแต่ทีแรก คือตัวของเรา เกิดความร้อนขึ้น มันยังค่อยลุกลานไปหาคนอื่น ให้เห็นใจของตนทุกๆคน เพ่งพิจารณาตัวของเรา มันเกิดวับแวบขึ้นมาครั้งแรกนั่นนะ มันเกิดราคะมันเกิดโทสะมันเกิดโมหะขึ้นมาแต่ที่แรก ระงับเบื้องต้น ถ้าต่างคนต่างระงับ อยู่มากเลยกันก็เป็นสุข อยู่กี่ร้อยกี่พันก็เป็นสุข ถ้าหากไม่ระงับ อยู่คนเดียวก็เป็นทุกข์ ไม่ต้องหาหมู่ก็สองคนแล้ว ราคะมันเกิดขึ้นที่ใจ โทสะก็เกิดขึ้นที่ใจโมหะก็เกิดขึ้นที่ใจ มันราคะความกำหนัดยอมใจ ให้กระสับกระส่าย นอนอยู่คนเดียว ก็นอนไม่หลับ กลิ้งเกลือกอยู่นั่นแหละ เดือดร้อนอยู่คนเดียว โทสะก็กลิ้งเกลือกอยู่นั้นโกรธคนนั้นโกรธคนนี้ ในผลที่สุด ตัวของเราก็โกรธเรา ถ้าโกรธเราแล้วแต่ก่อนวันนี้ก็โกรธคนอื่น โมหะคือความหลง ได้อธิบายให้ฟังแล้ว มีอยู่แต่ไม่รู้ มันเป็นอยู่แต่ไม่รู้เรียกว่าโมหะ อวิชชานั่นคือ ไม่เห็นเฉยเลยไม่เข้าใจเฉยเลย อันนี้มีอยู่ ราคะความกำหนัดยอมใจ เป็นของมีอยู่ในใจของเรา แต่ในใจนั้นไม่อยากระงับ แต่ในใจนั้นไม่อยาก ให้มันหาย ยังเสียดาย ความกำหนัดยอมใจอันนั้น เสียดายไว้ คิดไว้นึกไว้ตรึกไว้ตอง เห็นว่าเป็นการสนุก เห็นเป็นการเพลินสนุกชอบใจ นั่นโมหะคือความหลง หลงเข้าใจผิดคิดว่าถูก โทสะก็เช่นนั้นเหมือนกัน เกลียดโกรธคนอื่นเข้าใจว่าเป็นของดี มีอำนาจ มีปาฏิหาริย์ สามารถกดขี่ข่มเหงคนโน้นคนนี้ได้ ถ้าหากไม่แสดง โทสะก็ดูเหมือนกับ อยู่เฉยๆไม่เคยมีฤทธิ์มีเดช ฤทธิ์เดชอันนั้น แสดงออกมาปรากฏว่าเป็นของดีเด่น เลยเข้าใจว่าของดี เลยไม่อยากละไม่อยากทิ้ง ยินดีพอใจกับมัน โมหะความรุ่มหลง ของมีอยู่ เห็นโทษ ไม่เห็นโทษมัน คองมีอยู่ ราคะและโทสะ มันเป็นเหตุให้โทษเกิดขึ้นในใจ แต่เสียดาย เลยไม่อยากคิดอยากค้นไม่อยากหาเหตุผลเรื่อง มันเกิดขึ้นมา ไม่ตั้งใจคิด ไม่ตั้งใจค้น เหตุผลในเรื่องนั้นๆเมื่อไม่ถึงเหตุถึงผล มันก็ไม่ถึงที่สุด ของโมหะ ความเสียดายอะไร มันยังเกิดมีขึ้นมาได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า คนเรานั้น ร้อนแต่ ต้น จนกระทั่งถึงที่สุดคือแต่ตัวของเรา ร้อนเพราะราคะโทสะโมหะ ดังอธิบายให้ฟังมานี้แหละ ร้อนแต่ตัวของเรานี่แหละ จึงไปให้ความไปทำให้ความเดือดร้อนเกิดขึ้นคนอื่น ร้อนนั้น อะไรล่ะ ก็นรกดีๆนั่นแหละ ความร้อนนั้นเป็นทุกข์ เป็นทุกข์กับสัตว์นรกดีๆนะ มนุษย์คนเรา มันมีราคะโทสะอยู่แล้ว ก็ตกนรกทั้งเป็น นรกไม่ใช่อยู่ที่อื่น อยู่ที่ราคะโทสะโมหะนี้ทั้งนั้น จะไปตกนรกนั่นก็เกิดจากนี้ ราคะโทสะโมหะนี้ ถ้ามีราคะโทสะโมหะมันก็ไม่ตกนรก เหตุนั้นนรก ที่ตกคือเดี๋ยวนี้แหละที่เป็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละ รอบๆตัวของเราเดี๋ยวนี้ ตาเห็นรูป เกิดความโลภความโกรธความหลงขึ้น หูได้ฟังเสียง จมูกถูกกลิ่นลิ้นถูกรส กายถูกถูกสัมผัส เกิดความกำหนัดรักใคร่ เรียกว่าราคะ เกิดโทสะไม่พอใจ โทมนัสน้อยใจขึ้นเรียกว่าโทสะ เกิดโมหะ ของทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของร้อน เผาตัวของเราอยู่ทางกลางวันและกลางคืน แต่ไม่ยอมสละเปลื้องทุกข์ออก เรียกว่าตกนรกทาง กลางวันและกลางคืน ถ้าเห็นเช่นนี้แล้ว พึงปล่อยวางเสีย เอานรกมาเปลี่ยนแปลงให้เป็นสวรรค์ เปลี่ยนเป็นสวรรค์ เมื่อราคะเกิดขึ้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ให้รู้จักรู้เรื่องของมัน ระงับดับมันไป โทสะเกิดขึ้น พิจารณาเหตุผลของมัน จนระงับดับไป โมหะเกิดขึ้นก็ให้ระงับ ให้พิจารณาให้เหตุผล แล้วก็ระงับดับไปตัวของเราก็เย็น มีตาก็ เป็นของเย็น ส่งสายไปหา สิ่งที่เป็นประโยชน์ ไม่นำโทษทุกข์มาให้ เช่นเห็นพระเห็นสงฆ์ เห็นครูบาอาจารย์เห็นพระพุทธรูปปฏิมากร เพลิน สนุก ดีกว่า ไปเห็น แล้วเกิดราคะโทสะโมหะขึ้นมานั่น สิ่งที่ มันน้อยใจโทมนัส ก็อย่าไปดูมัน ไปดูสิ่งที่ ให้เพลิดเพลินเจริญใจ มันก็กลับเป็นสวรรค์ขึ้นมา โมหะ มันลุ่มหลง เราก็พิจารณาอย่าให้มันหลง เห็นความ ดีความเด่นขึ้นมาปรากฏชัดขึ้นมา ด้วยปัญญาของเรา มันก็เพลิดเพลินอิงอยู่ กับความเห็นอันนั้น มันก็เป็นสวรรค์ขึ้นมา ทั้งหกนี่แหละ เรียกว่า สวรรค์ชั้นหกชั้น แต่ว่า สวรรค์มันยัง อยู่ใกล้นัก มันใกล้ต่ออันตราย คือมันอยู่ชั้นต่ำ ชกามาพจรสวรรค์หกชั้น มันสามารถที่จะ กลับกลายไปตกนรกได้ คือสามารถที่จะ กลับไปเป็นนรกของเก่า จึงว่ามันอยู่ใกล้นัก อยู่ใกล้กับนรก เพราะฉะนั้นจึงทำ สวรรค์นี่แหละให้เป็นอินเป็นพรหมขึ้นให้เป็นพรหมขึ้นไป ทำใจให้สูง พิจารณา เห็นสิ่งต่างๆเป็นของไม่เที่ยงทุกอนัตตา ได้ฟังสิ่งต่างๆก็เช่นนั้นเหมือนกัน ได้กลิ่นได้รส ทึกโผฏฐัพพะก็พิจารณา อนิจจังทุกขังอนัตตา มันยัง ขึ้นสวรรค์มันยังสูงขึ้นไป ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว มันจะกลับมาลงนรกอีก ทำให้สูงขึ้นไปจนกระทั่ง จิตใจของเรา เห็นสภาพตาม เป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างเช่นรูป ปรากฏเป็นสภาวะ ไม่ใช่รูป รูปก็สักแต่ว่ารูป คือไม่ใช่เราใช่เขา ไม่ใช่ตัวตน ความกำหนัดจะยินยินดีจะมีมาจากไหน เสียงก็สักแต่ว่าเสียง มันจะมีความกำหนัดยินดีมาจากไหน มันหากเป็นอยู่ธรรมดา แต่เราเนี่ยว่านั้นเกิดพุ่น แล้วเกิดมาแล้วก็เป็นอยู่อย่างนั้น เราตายไปแล้วก็เป็นอยู่อย่างนั้น กลิ่นและรสโผฏฐัพพะทั้งหลาย มันเป็นของมีอยู่ในโลก เราเกิดมาก็เป็นอยู่อย่างนั้นเราไม่เกิดมาก็เป็นอย่างนั้นแต่ไหนแต่ไรมา หากมีอยู่นี่ เราไม่ได้เอามา เราไม่ได้เอาไป เรา มาเกิดแล้วเราไปยึด เราไปเกิดแล้วไปเกิดมาแล้ว ถือว่าเราเห็น ถือว่าเรารู้ เลยไปยึดเอา ของอันนั้นมาเป็นเรา เป็นตนเป็นตัว มันจึงเป็นเหตุให้เกิดราคะ เป็นเหตุให้เกิดโทสะน้อยอกน้อยใจ โมหะลุ่มหลงมัวเมา นี่ถ้าหากเห็นสภาพเป็นจริง อย่างนี้แล้ว การถือตนถือตัวก็ไม่มี ละมานะทิฏฐิ เรียกว่าไม่ถืออัตตา เป็นอนัตตา ไม่มีสาระ เพียงแค่นั้น พิจารณาลงอย่างนี้ จึงพ้นจาก จึงพ้นจากเป็นเทวดาพ้นจากพรหม สูงสุดกว่าพรหม คือโลกุตระ เพราะฉะนั้น จงพากันให้เห็น ตัวของเรานี้ เป็นบ่อเกิดของนรกก็ได้เป็นบ่อเกิดของสวรรค์ก็ได้ เป็นบ่อเกิดของพรหมก็ได้ เป็นที่ตั้งของโลกุตรธรรมก็ได้ ถ้าหากว่าพิจารณาได้อย่างนี้ ก็จะนำมาคือความสุข ความสันติ เราอยู่ในที่ใดก็สงบ ไปในที่ใดก็สงบ ไม่มีภัยไม่มีเวรไม่มีความเดือดร้อน เอาละแค่นั้นนะของความทุกข์ มันเกิดนิดเดียว ไม่ใช่เกิดมากมายอะไรหรอก ถ้าหากประมาท ก็เป็นเหตุให้ ใหญ่โตกว้างขวางต่อไปคือว่า เราคิดดู เม็ดพันธุ์ผักกาด นิดเดียวเท่านั้นแหละ มันงอกออกมาเป็นต้นเป็นลำใหญ่โตหัวฐาน ใหญ่จนกระทั่ง ได้ตั้งหม้อแกงหนึ่ง หรือใหญ่มากเข้าไปกว่านั้นอีก ราคะ มันอยู่ที่ใจของเรานะ นิดเดียว ความกำหนัดความยอมใจ ความเพลิดเพลินความยินดี อยู่ในนิดเดียวเท่านั้นแหละ แต่หากปล่อยตามใจมัน มันขยายกว้างขวางออกไป แพร่หลายออกไป กว้างหมดทั้งโลก มันเป็นนิดเดียวเท่านั้น โทสะก็เหมือนกัน มันนิดเดียวเท่านั้นนะ แพร่ผายออกไปจนกระทั่ง ประหัตประหารฆ่าฟันกันตาย นับไม่ถ้วน จนโลกอันนี้ชิบหาย โมหะ ก็เช่นนั้นเหมือนกัน ท่านบอกว่าโลกชิบหายด้วยน้ำ ด้วยลมด้วยไฟ น้ำก็คือราคะ ด้วยน้ำ ด้วยลมด้วยไฟด้วยไฟก็คือโทสะ ด้วยลมก็คือโมหะ มันใหญ่โตกว้างขวางถึงขนาดนั้น แต่เราไปประมาทเสีย ทำให้เกิดขึ้นมา แพร่ออกไปกว้างขวางออกไป จนไม่สามารถจะระงับดับได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะระงับดับต้องดับที่ใจ อบรมที่ใจ ให้สงบเห็นเฉพาะในใจ ของตนเท่านั้น ไม่ต้องไป ไล่ ขนาบฆ่าตีมัน มากมายกว้างขวาง เห็นที่จิตวับแวบออกไป ขณะใดก็ระงับในขณะนั้นน่ะ ตั้งสติคุมจิตให้อยู่ มันออกไปจากจิต เบื้องต้นก็ คุมจิตให้อยู่ เมื่อจิตอยู่แล้วจึงค่อยเข้าไปพิจารณา ถึงเรื่องราคะโทสะโมหะ ก็จะเห็นของจริงขึ้นมา ทำคำสอนพระพุทธเจ้า สอนน้อยนิดเดียว ไม่ได้สอนมาก สอนในที่เดียว สอนที่ใจ ให้เห็นใจอย่างเดียวก็หมดเรื่อง เพราะฉะนั้นจึงคุม ใจให้อยู่ รักษาใจให้ได้ จึงจะชำระใจของตนให้บริสุทธิ์
ภาวนาไม่ใช่ของ ง่ายไม่ใช่ของยาก แท้ที่จริงนั้นทุกคนจะต้อง หัดทำความสงบ เรื่องใจนั่น มันวุ่นวายด้วยกันทั้งนั้นแหละ ไม่มีการพักผ่อน ไม่มีการทำความสงบ แต่เกิดขึ้นมาก็ยุ่งกันอยู่อย่างนั้น สิ่งที่ควรทำ คือทำความสงบ ถึงว่าจะไม่สงบมากและสงบน้อย วันหนึ่งวันหนึ่งให้ได้สักห้านาทีก็ยังดีอยู่ อันนี้วันหนึ่งนะหมดวันเสียเปล่า หมดวันไปเสียเปล่า เดือนหนึ่งก็หมด เดือนไปเสียเปล่าปีหนึ่งก็หมดไปเสียเปล่า สี่สิบห้าปีก็หมดไปไม่ทราบจะทำยังไง อ้าวทำไมกันนะ ไปเปิดไฟแล้วนะ ไอ้ของยาก นั่นไม่ใช่ของง่ายคำว่าไม่ยาก คือไม่ได้เรียกร้องใคร มาช่วยเหลือ ทำเองได้เอง เพราะนั้นของทำง่ายนิดเดียว ท่านเชื่อไม่ใช่ของยากไม่ใช่ของง่ายคือยากที่จะ ทำได้ใจของเรามันของดื้อ ยากที่สุดแต่หัดได้แล้วนะได้ความสงบเยือกเย็น ความสุขอันนั้นหาเสมอเหมือนไม่ได้อะไรทั้งหมดเสมอเหมือนไม่มี มีเงินมีทองเข้าของสมบัติพระสถานมากมาย เวลาจิตสงบแล้วทิ้งหมด มีแต่ความสุขอันเดียว อันนั้นแหละจึงว่า ความสุขอันใดจะเสมอด้วยความสงบไม่มี จึงเป็นของควรทำ และไม่ใช่ ทำตั้งแต่พระเจ้าพระสงฆ์หรือผู้อยู่วัด อยู่บ้านก็ทำได้ ผู้ใหญ่เด็กน้อยทำได้ทั้งนั้น เป็นคนของคนทำอย่างยิ่ง เพราะคนอื่นทำให้ไม่ได้ เนี่ยทำได้แล้วก็ความสุขเฉพาะส่วนตัว คนอื่นจะ ไม่ได้รับ ประโยชน์ด้วยเลย ทำสมาธินี้นั้น ตั้งจิตผู้คิดผู้นึกกันนะ ให้ตั้งสติ คือผู้ระลึกได้นั่นแหละ กำหนดตรงที่จิต ผู้คิดผู้นึกนั่นแหละ คือสติ ความระลึกได้นั่น ไปควบคุมจิตผู้คิดผู้นึกนั่น ถ้าหากยังไม่ทันอยู่ ก็เอาพุทโธนึกพุทโธไว้เป็นเครื่องอยู่เครื่องผูกไว้ซะก่อน ควบคุมเอาพุทโธนั้นคุมไว้ แล้วก็ กำหนดผู้รู้ไอ้ผู้ที่ มันคิดมันนึกนะ เอาพุทโธพุทโธแล้วอานาปานสติก็ได้ เป็นเครื่องผูกไว้ ให้ใจมั่นคง ใจนั้นถ้าหากไม่มีเครื่องผูก เสียเลยก็ อยู่ยาก ของมีตนมีตัวการนึกพุทโธนั้นหมายความว่า ใจอยู่กับพุทโธอันเดียว นึกอานาปานสติใจอยู่นั่นอันเดียวเอาอันเดียวจะเอาอันใดก็เอา นั่นใจมันอยู่อันเดียวแล้ว ถ้าก็พิจารณาจิตนั่นนะครับ ผู้คิดผู้นึกนะ ให้เห็นว่าคิดดีคิดชั่ว คิดใกล้คิดไกลหยาบละเอียด ให้ได้เห็นอยู่ทุกขณะ การฝึกหัด การฝึกหัด แบบนี้แหละ เรียกว่าภาวนา เรียกว่ากรรมฐานอบรมกรรมฐานอบรมภาวนา มันจะเป็นหรือไม่เป็นก็ขอให้เห็นอยู่ทุกเมื่อ ให้มันเห็นอยู่แล้วมันก็ ไม่สามารถจะทำความชั่วและความผิดคิดผิดคิดชั่วเลย เพราะชั่วความชั่วและความผิด เป็นสิ่งที่ร้ายกาจ ถ้ามันเห็นแล้วไม่สามารถทำหรอก อันนี้มันไม่เห็นนะสิ มันยัง ทำมันยังคิดนึก